เราอยู่ในเกม Stickman นะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วผมตัดไปแบบนั้นแหละนะ <laughs> ผมตัดไปแบบนั้นแหละนะเพราะผมอยากทำเกมเดียวไงเพราะว่าถ้าทำสองเกมแล้วมันแบบ อะไรอ่ะมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาอ่ะผมก็เลยทำแยกมานะครับ นี่ฟันเข้าไปอุ๊ยอย่า อุ๊ย ตายก็มาเด็กเข้ามาลอยมีน ชึบ ชึบแกะ มา พุ่งมาแล้วก็ซึบเสียบเสียบเสียบกลางอากาศไป ลงมา พวกแกอยู่ในโลก นี่ เสียบ อึ๊บเฮ้ยอึ๊บเสียบ เดินมาดีๆก็ได้ อุ๊ยโอ้โหตัวใหญ่มากต้องใช้ skill เดิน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 ไปในสวรรค์ อุ๊ยเอาสองด้านอึ๊บอึ๊บ แล้วก็ไม่เสียพลังไปหูเกือบตายแล้วเพิ่งได้38เองจะเกือบตายแล้วเนี่ย อึ๊บอ่ะโลมาแล้วมาโลมาแล้วอึ๊บชิบ เชิบ อุ๊ยโอ้โห มาโดนล้อมสองด้านเหรอคิดว่ากลัวเหรอ คิดว่ากลัวเหรอ คิดว่ากลัวเหรอคิดว่ากลัวเหรอ แต่ตอนนี้เลือดจะหมดแล้ว คิดว่ากลัวเหรอฮะคิดว่ากลัวเหรออยู่ในนี้ดีกว่าเพราะจะได้ไม่หลุดใส่หัว อึดคิดว่ากลัวเหรอ คิดว่ากลัวเหรอมาเยอะแล้วคิดว่ากลัวเหรอตัวใหญ่มาแล้วคิดว่ากลัวเหรอ คิดว่ากลัวแล้วกลัวแล้ว อย่าได้สัมผัสฉันอย่าได้สัมผัสฉันแม้แต่นิดเดียว อย่าได้สัมผัสฉันฉันคือแซนฉันคือ hunter แซน เลือดเหลือหนึ่งแล้วเออ โอ้ไม่ เกลือด เพราะว่าอาวุธ ดาวกระจายนะจะได้เหมาะกับเป็นแซนหน่อย สามารถหลบแต่เป็นแซนที่เลือดเยอะ จริงๆมันก็ไม่ใช่แซนแต่มันแบบมันมี skill นึง skill นี้สามารถหลบได้ ไอ้ เอ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนไอ้นี่เลยว่า คาคุเน่ของคาเนกิอ่ะเหมือนแบบตอนแบบมันกำลังจะเอาคาคุเน่ออกมาเลยเมื่อกี้ในโฆษณาไม่เห็นกันเลยวะนี่อึ๊บอึ๊ส <laughs> นี่แหละพลังของเซน <laughs> เอาไฟลวกเอาไฟลวก เออดิไฟเย็นอะรู้จักป่ะไฟเย็นอะนี่พลังหลบของแซน จะตีไม่ได้ ก็คอมมอนดิมาดิไอตัวใหญ่มาดิตัวใหญ่ รันดา ปีนเป็นสไปเดอร์แมน ปีน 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 โอ้โหเพียบเลยชิบชิบการหลบของแซนหลบมาทางนี้แล้วก็ชิว ยังเหลือไหมไม่เหลือ โอ้โหกูมาเต็มเต็มหน้ามาเต็มเต็มหน้าเลย อึ๊บหลบ อู้ โอ้กระโดดอึ๊บ อึ๊บอุ้ยชึบ อึ๊บ เออ ว้าว ฉันอุ๊ยมาดิก็มาดิครับก็มาดิครับเหมือนรอก็มาดิ ก็มาดิครับก็มาดิ เหมือนรออ่ะเหมือนรออะฮะเหมือนรอครับก็เหมือนรออย่างนี้นี่ไม่ก็มา อุ้ย ก็มา ก็มา อึ๊บหล่นลงมาก็มาดิครับหล่นลงมาเหรอหล่นลงมาก็โดนสอยหน้าไปซะทีนึงเฮ้ยมาอีกก็โดนต่อยไป นอนดีกว่ามาทำไมมาทำไม หลบ หลบแล้วก็ฆ่าเลย อยากนอนอยากมากวนกันนอนดิ รู้ไหมคนอยากนอนกี่วันกี่เดือนมาแล้ว อย่าดิอย่าอย่าอย่าอึ๊บอึ๊บชึบไม่เนี่ย นอน อย่ามากวนดิอะจะนอน จะนอนอ่ะเข้าใจไหมเขาว่าอยากนอนอ่ะนอนเลย มันจะมาอะไรกันนักหนาเนี่ย จะนอนอ่ะเข้าใจไหมคำว่าเข้าใจคำว่าอยากนอนไหม ไอ้พวกนี้ไม่เข้าใจโอเคได้นอนอ่ะ อย่ามากวนดิ อยากกวนดิ ไล่มึงออกเลยนะถ้ากวนอย่างเงี้ย นอนดีกว่า นอนดีกว่าเอ้ยอย่ามากวนได้ไหมอย่ามากวนได้ไหม นอนดีกว่า อย่าดิยังนอนไม่เต็มอิ่มเลย ยังนอนไม่เต็มอิ่มเลย ยังนอนไม่เต็มอิ่มเลยไอตัวนี้มันเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะแต่ก็ตาย นี่นะกระโดดหลบทัน เอ้าไม่ตีโดนได้ไงวะ What the ครั้งนี้นะคะผมจะใช้ดาบ Star Wars นะครับเป็นรองของ ครับดาวกระจายนะ ใช้เก่งนะที่ใช้เก่ง นี่ไงเรื่องโตเกียวกูลนี่ไงคาเนกิ เดี๋ยวเดี๋ยวที่มันโจโจ้ ใครอยากให้ผมโหลดแอปอีเมื่อกี้บอกผมมานะ กูไม่อะกูไม่ดูอะไรหรอกกูดูโตเกียวกูนี่แหละกูยังดูไม่จบเลย ดูเสร็จแค่ภาค2เองเหลือภาค3อึ๊บ ย่อไม่รู้ว่าภาค4มายังนะ ก็มาดิครับ นี่แน่ตายไปซะ บ้าบอคอกันละครั้ง รู้สึกตัวเล็กจะ กำลังจะบอกเลยว่ารู้สึกตัวเล็กจะแบบฆ่าแล้วจะ1คะแนนแต่ตัวใหญ่จะหลายคะแนนนะ อึดอึดก็มาดิครับอุ๊ย อึ๊บชึบแล้วก็ชึบนี่ รู้เคยดูป่า Star Wars อ่ะผมจริงๆผมก็ไม่เคยดูหรอกเคยดูแค่บางตอนนี่ 2-3 ตอนมั้ง ตอนเด็กนะครับ ตอน4 ขวบอ่ะน่าจะ4 ขวบได้แหละนี่เนี่ยตัวแข็งไปซะ แล้วฉันจะไม่ขึ้นไปซ้ำเลย อุ้ยดีนะทีมทันอึ๊บแข็งนี่หมดนี่แหละจะแข็งหมดจะแข็งหมดจะแข็งหมดอึ๊บชึบชึบ ผมไม่รู้นะคะว่าตามเรื่อง Star Wars มันมีพลังแข็งหรือเปล่าของ lightsaber สีฟ้า ไลถ้าจำไม่ผิด lightsaber สีแดงอาจจะเป็นของตัวร้ายแล้วสีเขียวจะเป็นของ น่าจะตัวเอกมั้งจำไม่ได้ละแต่สีฟ้าของใครวะ เหมือนจำได้นะสีฟ้าไม่รู้ว่าเป็นตัวเอกหรือว่าเป็นแบบเพื่อนของตัวสีเขียวนะจำไม่ได้ อึ๊บมาดิก็มาดิ จริงๆมันมีดาบเดียวใช่ไหมทำไมอันนี้มี2ดาบน่าจะเพื่อความเท่ ควงได้ด้วยเอ้ยแต่เออว่ะ ในหนังก็อาจจะมี2อันนะเออใช่ไม่รู้น่าจะ ผมเหมือนผมแบบเห็นผ่านๆนะมันมี2อันแต่น่าจะไม่ใช่ภาคที่ผมดูอยู่เพราะผมตอนที่ผมดูอยู่ผมยังไม่ดูผมดูยังไม่ถึงภาคที่มันมี2ดาบเลย นี่ Lion King อ้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ย ได้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้ว part หน้าผมจะมาไม่ใช่ part สิใครบอกว่า part ฮะ ครั้งหน้าผมจะมารีวิว mod หรือ mod ผมได้รีวิวไปยังอ๋อผมทำแต่ที่เล่นกับแม่ของผมกับพ่อนะครับที่ทำแบบไอ้เนี่ย เล่นมาค้าอะแล้วผมยังไม่ได้ที่ผมบอกว่าเอา mod มันไม่มาด้วย <laughs> ก็เดี๋ยวแต่ part หน้าผมทำแล้วกัน ปิดฉากด้วยการ กูใจ